โอ้ ใครมาสร้างไว้บนกลางป่าเนาะ เฮ้ย มีสองหลังนะครับ จุดนี้ใช้เป็นหลังคาสังกะสีนะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนผ้าใบเนาะ แล้วก็มีพวกขวดน้ำนะ มีมวยข้าว มีหม้อนะครับผม นี่ เห็นไหม มีถ้วยมีจานนะครับ โอ้ ตรงนี้เป็นน้ำสร้างครับผม เหมือนเป็นหมู่บ้านเลยนะครับด้านบนนะ นี่ มีเถียงหลายหลังมากๆนะครับ บางหลังก็ผุพังไปแล้วนะ มีใครอยู่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ ผม AUN คนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมนะครับจะพาทุกคนนะขึ้นไปตามหานะครับผมร่องรอยการอยู่อาศัยนะครับผมของชาวบ้านบนภูเขานะครับผมก็คือนะครับจะมีนะครับ มีเหมือนเป็นเถียงเป็นกระต๊อบอย่างนี้เนาะนะครับ อยู่บนนู้นแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้พวกหม้อพวกไหนะครับ พวก ของอยู่ของกินนะครับผมที่อยู่บนเขานะ ก็จะเป็นเหมือนหมู่บ้านหนึ่งเลยนะครับผมนะเดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับว่า ผมจะหาสถานที่แห่งนี้เจอไหมนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่นะครับ บนตีนเขาเนาะผมต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะครับผมตรงนี้จะเป็นลานหินกว้างมากๆนะคือผมมองไกลๆเนี่ยสังเกตไปดูนะครับ จุดเห็นไหม วันนี้ผมนึกว่าแบบเป็นขี้ของวัวควายนะครับที่จริงไม่ใช่เป็นก้อนหินนะที่โดนกัดเซาะนะครับ ก็เลยแบบมีตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเลยเนาะนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเจอเนาะ ต้นปลาไหลเผือกนะครับ เยอะมากๆนะนี่ครับ เป็นแบบโอ้โห เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยนะครับ ตอนนี้ต้นปลาไหลเผือกก็นะครับกำลังออกหมากนะครับหมากก็สุกแล้วนะครับ ผมนี่ หมากสุกเขาจะเป็นสีดำนะครับผม นี่โอ้โห เห็นไหมต้นก็ไม่ค่อยใหญ่เนาะแต่เยอะมากๆนะครับโซนนี้ต้นปลาไหลเผือกเยอะมากๆเลยเนาะ ต้นปลาไหลเผือกก็นะครับ เป็นสมุนไพรนะครับผมช่วยชูกำลังเนาะนะครับ ไปนะเราจะเดินขึ้นไปบนเขาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมอันนี้คือไม่ใช่กองดินกองขี้กองอะไรนะครับผมเป็นกองหินนะครับที่โดนกัดเซาะนะ ครับ ก็วันนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ลมพัดแรงมากเนาะ นะครับแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้ก็เจอต้นปลาไหลเผือกอีกแล้วนะครับ นี่โอ้ถ้าเก็บเม็ดมันไปปลูกนี่ก็คือน่าจะนะครับ ได้เลยเนาะคือยิ่งเดินมาเรื่อยๆนะครับ ผมยิ่งเจอนี่ โอ้ แปลกเนาะ โซนนี้น้ำน่าจะเคยท่วมนะนี่ นะครับถึงเกิดเป็นหินตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ครับ เต็มไปหมดเลยนะ โอ้โห แต่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะนะครับผม ถ้าสูงน่าจะสวยกว่านี้นะครับ คือผมเดินมาเจอนะครับผมนี่ เฮ้ยตรงนี้แปลกนะครับ สังเกตดูตรงนี้จะเป็นหลุมลงไปนะครับผมแล้วก็ด้านในนะครับ เหมือนเป็นจอมปลวกขึ้นมาแต่ที่จริงไม่ใช่มันเป็นหินครับ มันเป็นหินศิลาแลงนะครับผมแล้วก็มีรูตรงกลางนะครับ เหมือนคนขุดลงไปเลยนะ ขุดลงไปแล้วก็มีต้นปลาไหลเผือกต้นใหญ่มาเฮ้ยไม่ใช่ต้นปลาไหลเผือก ต้นปลาไหลเผือกต้นนี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือต้นอะไรนะครับผม เห็นไหมเป็นหลุมลงไปนะครับผมเฮ้ย แปลกนะครับ คือแปลว่าหินศิลาเนี่ยครับหินศิลาแลงเนี่ย มันเพิ่งเกิดหรือเปล่านะครับ เห็นไหมมันเกิดในหลุมของหินทรายนะครับผม <laughs> นี่ เหมือนมีคนเจาะเอาอะไรด้านล่างเลยนะ หรือว่า มันเป็นถ้ำลงไปหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ มันโดนทับถมกันหรือเปล่านะ แปลกมากเนาะ ไปนะครับเดินไปต่อครับผม ต้นไม้อยู่โซนนี้ไม่สูงเลยนะ สังเกตดูต้นหมากกระบกนะครับเห็นไหมเพราะว่าด้านล่างก็คือเป็นหินทั้งหมดนะผมรากของเขาน่าจะ หากินอาหารนะครับได้ไม่สมบูรณ์นะครับผม ต้นก็เลยเล็กเตี้ยแบบนี้นะครับเป็นต้นบอนไซเลยค่ะ เพราะปกติต้นหมากกระบกจะใหญ่มากๆนะไอ้เขาเกิดในซ่องหินแบบนี้นะครับผม เห็นไหม ต้นเลยไม่ใหญ่เนาะ นี่ครับกลายเป็นต้นเตี้ยเลยนะ ตอนนี้นะครับผมเดินมาเจอนะครับเหมือนเป็นรอยนะครับทางเดินนะเห็นไหมตรงหินจะเป็นเหมือนรอยเส้นยาวไปนู่นเลยนะครับคือช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งแล้วนะครับผม คือ ในป่าน่าจะไม่มีของป่าให้เขาหานะครับแต่ทำไมยังมีร่องรอยการเดิน นะขึ้นไปอยู่เนาะเดี๋ยวผมจะเดินตามทางนี้ขึ้นไปนะครับผม คือมองไปฝั่งไหนก็มีแต่ลานหินทั้งหมดเลยนะครับก็เส้นทางนะครับสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เล่นเอาหอบเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ย คือตอนนี้นะครับผมเดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้าของผมนะ เป็นเหมือนเถียงเนาะเป็นเหมือนกระท่อมนะครับ ทุกคนเห็นไหม มีหลังนู้นนะครับแล้วก็มีหลังนี้นะครับ โอ้ ใครมาสร้างไว้บนกลางป่าเนาะ เฮ้ย มีสองหลังนะครับจุดนี้ นี่ ไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะ น่าจะไม่มีใครอยู่นะครับ โอ้โห นี่เห็นไหมครับ ลักษณะก็นะครับ ปลูกเป็นเถียงเนาะนะครับ แล้วก็มีรั้วรอบนะครับ ผมเดาว่าจุดนี้นะครับ ชาวบ้านน่าจะมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ เพราะว่านะครับโซนนี้เขาจะนิยมนะครับ เอาวัวควายขึ้นมาเลี้ยงในช่วงฤดูฝน ช่วงฤดูทำนานะครับผม ช่วงนี้เป็นฤดูแล้งเนาะ น่าจะไม่มีน้ำนะครับ เขาเลยน่าจะพาวัวพาควายลงไปในหมู่บ้านนะ กั้นเป็นคอกเหมือนนะครับทับควายของคุณตาตะเลยเนาะนะครับ ที่ผมไปเจอนะครับ นี่ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับผม รอบเป็นคอกนะครับ ล้อมรอบไว้นะ ป๊าด ไม่รู้เขาขึ้นมาได้ยังไงครับ เฮ้ย นี่มันต้องเอารถยนต์ขึ้นมาเลยนะครับ ถึงจะขึ้นมาได้นะ ลองดูกันครับ อันนี้เป็นนะครับท่อนะ ท่อปูนซีเมนต์นะครับ หนักมากๆ เลยนะ ผมคนเดียวนี่คือยกไม่ไหวแน่นอนนะครับผม ขนาดยกพริกยังยากเลยครับ เขาขึ้นมาด้านบนได้ยังไง โอ้โห เฮ้ย แปลกมากนะครับ แล้วก็สังกะสี สังกะสียังนะครับ ใส่หลังมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้นะ ผมว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะขึ้นมาได้อยู่นะครับ แต่นะครับท่อน้ำนี้คือไม่รู้เลยครับว่าเขาขึ้นมาได้ยังไงนะครับ แล้วก็เถียงหลังนี้นะครับ ไม่มีบันไดนะ น่าจะใช้วิธีการไต่ขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะครับ นี่ไม่มีบันไดเลยนะ แต่อันนี้เป็นไม้ค้ำไม่ให้เถียงเอนนะครับ ผมว่าน่าจะฝังไม่ได้ครับ เพราะว่าด้านล่างนี้เป็นหินนะครับ วันนี้น่าจะเป็นขี้วัวขี้ควายนะครับผม นี่ เฮ้ย นะครับ แต่ไม่มีใครอยู่นะครับผม ตัวนี้มีเสื้อด้วยนะ เป็นเสื้อเหมือนเสื้อทหารเก่าๆ นะครับผม พาดอยู่นะครับ ก็จะแบ่งเป็นคอกเป็นคอกไว้เลยเนาะ หลังนี้ผมขออนุญาตไม่ขึ้นมาด้านบนนะครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วมันเถียงหลังนี้มันเอียงนะครับผม ต้องใช้ไม้ค้ำเยอะเลยนะ ผมกลัวขึ้นไปแล้วมันล้มลงนะครับ เดี๋ยวผมจะ โอ้ บันไดอยู่นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นบันไดครับผม เขาน่าจะไม่อยู่ก็ยกบันไดขึ้นไปไว้ด้านบนเนาะ น่าจะกันพวกสัตว์พวกอะไรขึ้นไปนะครับ มีผ้าห่มด้วยนะ มีกางเกง มีเสื้อนะครับ มีแตะ มีขวดน้ำด้วยนะครับผม อันนั้นน่าจะเป็นถังพวกเครื่องปรุงอาหารเนาะ มีหม้อนะครับ ครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งหลังนะ เฮ้ย แต่มองเหมือนมีชาวบ้านขึ้นมาอยู่ตลอดนะครับ ลองสังเกตดูนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นนะครับ เกิดจากการนะเผากันไฟไว้นะครับผม คล้ายๆ ว่ากวาดใบไม้นะครับ แล้วก็เผาไม่ให้แบบไฟมันลามเข้าไปด้านในได้นะ นะครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกหลังหนึ่งนะ แต่ทางนะครับ ทางเดินยังไปอีกนะ ไปฝั่งนู้นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีหลายหลังนะโซนนี้นะครับ นี่หลังนี้ก็เป็นเถียงนะครับ 6 เสา ใช้เป็นหลังคาสังกะสีนะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนผ้าใบเนาะมุงด้วยนะครับ จุดนี้เนาะบันไดนะครับ อันเล็กๆนะครับ ผมสามารถขึ้นไปได้นะ โอ้สามารถมานั่งพักได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเสื้อผ้าเก่าเนาะมีผ้าห่มนะครับ แล้วก็มีพวกขวดน้ำนะ มีมวยข้าวมีหม้อนะครับผม นี่เห็นไหมมีถ้วยมีจานนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พักดื่มน้ำจุดนี้ก่อนเนาะขออนุญาตนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงนะครับฤดูแล้งนะครับ ก็จิบน้ำบ่อยๆนะครับ เป็นดีที่สุดนะครับ คือจากที่ผมนะครับนั่งสังเกตดูบริเวณจุดนี้นะครับ ทุกคนลองสังเกตดูนะ ตรงนี้นะครับจะมีเป็นทางเดินนะเห็นไหมทางเดินไปนู่นนะครับ เหมือนคล้ายๆนะครับ เถียงหลังนี้นะครับ เป็นหลังแรกปากทางเข้าหมู่บ้านนี้นะ ผมว่าเหมือนคล้ายๆหนังบางระจันเนาะหนังสมัยก่อนอย่างนี้ครับลองดูนะว่าเหมือนไหมนะครับผมนี่ คือมีสองหลังนี้นะครับ เป็นคล้ายๆเป็นหลังแรกเนาะนะครับ เป็นหลังรูต้นทางนะ เห็นไหมหน้าทางแล้วก็จะมีเหมือนเป็นทางขึ้นไปด้านบนนะ ผมคิดว่าด้านบนนะน่าจะมีเถียงมีกระท่อมอีกนะครับ อุ้ยตกใจนะครับผมตกใจเสียงสังกะสีนะครับไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปด้านบนนะ ผมส่องเห็นเหมือนเป็นทางเดินขึ้นไปนะครับเฮ้ยโอ้นี่ครับ ด้านบนนะครับก็เฮ้ยโอ้เหมือนเป็นหมู่บ้านเลยนะครับ ด้านบนนะนี่ มีเถียงหลายหลังมาก ๆนะครับ บางหลังก็ผุพังไปแล้วนะ ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ไหมนะครับโอ้เหมือนเป็นหมู่บ้านเลยนะ นี่ครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ปล่อยวัวปล่อยควายของชาวบ้านเนาะนะครับ จะเห็นหมากกระบกเต็มไปหมดเลยเนาะ โห โอ้โห เต็มลานหินไปหมดเลยครับ หมากกระบกนะ นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นนะครับคอกวัวเนาะนะครับ น่าจะสร้างเป็นเพิงไว้ให้วัวอยู่นะครับผม เพราะด้านล่างจะมีขี้วัวเต็มไปหมดเลยครับ เฮ้ย นี่ครับ เถียงยังใหม่ๆ อยู่นะครับ มีใครอยู่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ ไม่มีใครอยู่นะครับ เฮ้ย โอ้ นะครับ มีกองไฟนะครับผม จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ชาวบ้านใช้ก่อกองไฟเนาะ ข้าวของนะผมก็จะมีพวกครก พวกสากนะครับ หม้อเนาะ อันนั้นเป็นติบข้าว แล้วก็จะมีมวยข้าวนะครับ มีหมวกกันน็อกด้วยนะครับผม แล้วก็ที่ห้อยอยู่จะเป็นเสื้อนะครับผม มีเสื้อกันฝน เสื้อกันหนาวนะ แต่พื้นจุดนี้นะครับ ฝุ่นเกาะเยอะมาก เหมือนน่าจะไม่มีใครขึ้นมานานแล้วเนาะ นะครับ ด้านล่างก็มีเสียม มีจอบนะ เฮ้ย โอ้โห นะครับ นี่ ใครมาสร้างเนาะ แปลกมาก โอ้ ฝั่งนี้ก็มีอีกนะครับ นี่ผมงงกับนะครับ ท่อน้ำนี่นะ ท่อซีเมนต์นี่นะครับผม ไม่รู้ใครเอาขึ้นมาเนาะ ไม่รู้ขึ้นมาได้ยังไงนะ หนักมากๆ เลยนะครับ ขึ้นเขามานะ ถ้าใส่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ผมว่าน่าจะไม่ได้นะ มอเตอร์ไซค์นะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีต้นมะขามด้วยนะ นี่ครับ มีสองท่อด้วยครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็นะครับ โอ้ เป็นที่ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ แล้วก็ผมเห็นรอยเป็นรอยเผานะครับผม ก็คือต้องมีชาวบ้านขึ้นมาบ่อยแน่นอนนะครับ มาดูแลรักษานะ เพราะว่ากลัวไฟป่าจะลามขึ้นมาไหม้เถียงนะครับ คือต้องมากวาดเนาะ เพราะว่าเห็นเป็นรอยกวาดนะครับผม ต้องมากวาดทำความสะอาดนะ นี่ ฝั่งนี้รอยกวาดเต็มไปหมดเลยครับ กวาดเสร็จก็ต้องเผานะครับ ใบไม้เนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เขาน่าจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตรงด้านล่างนะครับผม ด้านบนนะครับ ก็ใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะ ก็น่าจะนอนพักนะครับผม ผมว่าในช่วงฤดูฝนเนาะต้องขึ้นมานะครับผม มาชมอีกครั้งเนาะ น่าจะมีชาวบ้านขึ้นมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ นี่ครับ ยังมีอยู่เนาะนะครับ สร้างอยู่บนภูเขานะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ที่เหมือนเป็นเถียงนะครับผม นี่เห็นไหมครับ เป็นรอยกวาดทั้งหมดเลยครับ อันนี้จะเป็นหมากกะโหลกนะครับผม ใส่วัวใส่ควายเนาะนะครับ เวลาไปปล่อยอยู่ในป่านะครับผมก็นะครับจะฟังเสียงนะครับ เสียงเนี่ย เขาก็จะตามเสียงไปนะครับผมเพื่อที่นะครับเวลาตอนไปหาวัวไปหาควายเนาะนะครับผม เพื่อที่ไม่ให้หลงนะครับ โอ้ จุดนี้ก็เป็น แต่กลิ่นไหม้เพิ่งไหม้นะครับผมว่านะ แบบกลิ่นเหมือนเพิ่งเผาน่าจะวันสองวันนี้นะครับ นี่ครับ โอ้แต่ขี้วัวขี้ควายก็คือแห้งไปหมดแล้วเนาะน่าจะเป็นช่วงฤดูฝนปีนี้แหละนะครับ นี่เถียงหลังนี้ด้านบนนะครับ ก็ ฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลยครับ ครับ โอ้ อันนี้สร้างอยู่บนก้อนหินเลยนะ ลักษณะคล้ายๆกับทับควายของคุณตานะครับผม เนาะ แต่จุดนี้น่าจะมีหลายคนนะผมว่านะครับ นี่ ควันไฟยังออกอยู่เลยครับ นี่ เห็นไหมเห็นควันไหมครับ นี่ ผมว่าน่าจะมาเผาวันนี้แหละเนาะ <laughs> ตรงนี้ก็เหมือนเป็นทางเดินขึ้นมานะครับผม น่าจะเป็นทางขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ผมว่าสร้างอย่างดีเลยนะครับผมไม้อะไรก็แบบ อย่างดีเลยนะน่าจะนานหลายปีมากๆเลยนะครับ ที่มีการมาสร้างมาอยู่อาศัยในจุดนี้เนาะ โอ้ ตรงนี้มีก้อนหินแบบนี้วางเรียงอยู่เต็มเลยครับเห็นไหม ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะผมเต็มไปหมดเลยครับ ก็หลังจากที่ผมนับดูนะครับผม ที่สร้างเป็นเถียงนะ ก็คือไม่รวมแบบเป็นเพิงที่ให้วัวให้ควายนะครับ ที่เป็นเถียงสามารถอยู่อาศัยได้นะ น่าจะประมาณเจ็ดหลังนะครับผม โอ้โห นะ เกือบสร้างหมู่บ้านได้เลยนะครับผม แล้วก็นะครับผม จุดนี้นะ จะมีกอไผ่นะครับ คือบริเวณทางเดินขึ้นมาไม่มีกอไผ่เลยนะ จะมีแค่บริเวณโซนนี้นะครับผม แต่เป็นกอใหญ่เลยครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นกอไผ่บ้านนะครับ มีกอนี้นะครับผม กอหนึ่ง แล้วก็มีฝั่งนู้นอีกสองกอนะครับ เป็นกอใหญ่มากนะ เฮ้ย ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นทางเดินนะครับผม เส้นทางนี่คล้ายๆแบบล้อมรอบนะครับ จุดนี้ไว้เลยนะ คือจุดนี้นะครับจะเป็นเนินหินนะครับ เห็นไหม คือเป็นเนินหินแค่ตรงเนี้ย ตรงที่เขาทำเป็นทับวัวทับควายนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นทางเนาะ ด้านล่างคือเป็นทางล้อมรอบเลยนะครับ <laughs> โอ้โห นี่ ไป เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ ลองเดินตามทางไปดูนะครับ เผื่อฝั่งนู้นจะมีนะครับ เถียงนานะครับ อีกนะ แต่ผมส่องเห็นเหมือนเป็นถังน้ำนะครับ เป็นท่อน้ำเนาะ นี่ครับ ตรงนี้มีเหมือนเป็นสะพานเดินไปด้วยนะครับ แต่ผมไม่เดินไปนะ เพราะว่าไม้มันผุพังมากๆนะครับ โอ้ย เดี๋ยวไม้หักนี่คือแย่เลยนะ ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับผม ตรงนี้เหมือนเป็นร่องน้ำนะ ในช่วงฤดูฝนนะครับ อาจจะมีลำธารไหลผ่านแน่ๆเลยเนาะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ควันยังออกอยู่เลยนะ น่าจะเพิ่งจุดไฟใหม่ๆนะครับผม แล้วก็โซนนี้จะมีท่อ PVC นะครับ ที่ห้อยไว้อยู่บนต้นไม้นะครับ น่าจะใช้นะครับ ต่อลงมาจากภูเขา ต่อน้ำลงมานะ ในช่วงฤดูฝนนะครับผม แต่สาเหตุที่เขายกขึ้นไปพาดบนต้นไม้นะครับ เพราะว่ากลัวไฟป่าเนาะ ถ้าไฟป่าไหม้นะครับผม ไหม้มาถ้าวางอยู่บนพื้นนะ ก็จะโดนไฟป่าไหม้นะครับ แต่ถ้าวางอยู่บนต้นไม้นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะไม่โดนไฟป่าเนาะ แล้วก็จุดนี้ที่กองอยู่ในหินก็คือมันไม่มีใบไม้นะครับ เขาเลยกองได้เนาะ นี่ครับ นี่ผมแปลกใจมาก เฮ้ย เขาขึ้นมาได้ยังไง อันนี้ใหญ่มากนะ ใหญ่กว่าเพื่อนที่เคยเห็นมาเลยครับ โอ้ นี่ยังมีอีกนะครับผม โอ้ เป็นน้ำส้างนะ โอ้ ตรงนี้เป็นน้ำสร้างครับผม อ๋อ แต่ขุดไม่ลึกนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตาน้ำเนาะนะครับ แล้วเขาขุดดินลงไปนะครับ เห็นไหม น่าจะความลึกนะจากปากบ่อตรงนี้นะครับ ประมาณ 3 เมตรนะ ประมาณ 3 เมตรนะครับผม ตอนนี้น้ำแห้งนะ น้ำน่าจะมีเฉพาะในช่วงฤดูฝนนะครับ โอ้ เนี่ยครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำกินน้ำใช้ของที่นี่เลยเนาะ นี่นะครับ ท่อ PVC ก็พาดไว้ตรงหินเนาะ ตรงนี้ไม่มีใบไม้นะครับ น่าจะไฟไม่ไหม้นะครับผม เฮ้ย ลักษณะในโซนนี้ มันเป็นหลุมนะครับผม แล้วก็ลวดลายของพื้นหินก็แปลกๆเนาะ นี่ครับ โอ้ เนี่ยครับ ตรงนี้เหมือนเป็นทางเดินจงกรมเลยนะ เห็นไหม มีการเรียงหินยาวๆนะครับ หรือว่าเคยมีพระท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่จุดนี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ในช่วงฤดูฝนผมคิดว่าต้องเป็นบ่อน้ำแน่นอนเลยครับ นี่ เฮ้ย อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะลึกนะ แต่ตอนนี้มีดินมาถมนะครับ ฝั่งนี้ก็ใช่นะ เฮ้ย แปลกมากเนาะ ตรงนี้เป็นลานหินกว้างเลยครับ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ผมเจอเป็นเหมือน โอ้ เป็นเหมือนหลุมลงไปอีกแล้วนะครับ เห็นไหม เป็นหลุมตรงกลางนะครับ แต่ไม่มีน้ำเนาะ แล้วก็หินด้านข้างคือเป็นหินก้อนเดียวกันเลยนะ แต่โดนนะครับน้ำกัดเซาะเลยเป็นรูปทรงแปลกๆเนาะ นี่ครับ โอ้ มันทำไมเหมือนสะอาดสะอ้านมากนะครับโซนนี้ ด้านหน้าของผมนะครับ เป็นวิวนะครับผม สามารถนะครับเห็นหมู่บ้านด้านล่างได้นะครับ เฮ้ย โอ้ ฝั่งนี้ครับ มีบ่อน้ำนะครับ โอ้ แต่น้ำแห้งแล้วนะ นี่ครับ เป็นบ่อขนาดใหญ่เลยนะ ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับผม นี่บ่อนี้ใหญ่มาก ลองดูบ่อนี้นะครับผม เหมือนมีเป็นคันคูเนาะนะครับผม แล้วก็จะเป็นหลุมลึกลงไปนะครับ แต่มันมีดินนะครับที่ทับถมกันนะ ผมว่าน่าจะลึกอยู่นะ ถ้าขุดดินออกนะครับผม นี่ลักษณะนะครับ หินทางโซนนี้เนาะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นรูเข้าไปอีกนะ โอ้ อันนี้นะครับ <laughs> ปากรูนี้ก็คือแคบๆนะ แต่มันเหมือนเป็นโพรงเข้าไปข้างใน น่าจะใหญ่อยู่นะครับผม ถ้าไม่มีดินไหลลงไปนี่ก็คือน่าจะลึกเลยเนาะ ตรงนี้เหมือนเป็นทางไหลของน้ำลงไปนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะเฉียงลงไปอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนน้ำน่าจะเคยท่วมเนาะ นี่เรียบมาก อันนี้คือไม่ใช่นะครับ ลานซีเมนต์ ลานปูนแต่อย่างใดนะครับ เป็นลานหินนะครับ ผมว่าเหมาะแก่การมาตั้งแคมป์เลยนะ <laughs> นี่ครับ เราสามารถเห็นวิวฝั่งนี้ได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เป็นลานหินสามารถกางเต็นท์ได้เนาะ ประกอบอาหาร ประกอบกิจกรรมนะครับผม ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็น่าจะมีน้ำในบ่อเนาะ แต่ช่วงนี้จะแล้งสักหน่อยนะครับ อยู่ด้านบนลมแรงมากๆนะครับ ดูก้อนหินโซนนี้นะครับผม มันแปลกๆยังไงไม่รู้เนาะ เหมือนมีคนยกมาตั้งไว้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเกิดจากการกัดเซาะของน้ำนะครับ โอ้โห โอ้ สวยมากนะครับผม เหมือนเป็นสวนหินเลยเนาะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม การมานะครับสำรวจเนาะนะครับ เป็นคล้ายๆว่าเป็นนะครับทับวัวทับควายเนาะนะ ถ้าภาษาบ้านนะครับ ก็คือเวลาช่วงนะครับฤดูทำนาเนาะ ฤดูดำนานะครับ เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ชาวบ้านก็จะเอาวัวควายเนาะขึ้นมาเลี้ยงบนภูเขานะครับผม แล้วก็พอเกี่ยวข้าวเนาะเสร็จนะครับ เขาก็จะเอาวัวลงไปนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูแล้งพอดีนะครับผม ช่วงฤดูฝนน้ำน่าจะดีนะครับจุดนี้เนาะ แล้วก็ผมงงมากว่าเขาเอาท่อนะครับ ท่อปูนซีเมนต์เนาะขึ้นมาได้ยังไง แปลกมากนะครับ คือจุดนี้ก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ทางมันจะค่อยๆชันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าจะเรียกว่าหมู่บ้านไหมนะครับ <laughs> เพราะว่ามีหลายหลังเกือบ 10 หลังเลยนะครับผมเนาะ นะ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับนะครับคลิปคุณตาเนาะ แต่ผมจะไปหาคุณตาน่าจะประมาณช่วงท้ายๆเดือนนะครับ ประมาณวันที่ 25 26 เนาะนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปหาคุณตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังนะครับผม คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ